สวัสดีครับ พี่ชาจาก SigmaKing นะครับ จากวิดีโอที่ผ่านมานะครับในการปรับพื้นในวิชาฟิสิกส์นะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงแนวราบแนวดิ่งนะครับเราก็น่าจะพอที่จะมีพื้นฐานในการใช้สูตรต่างๆมาบ้างแล้วนะครับ จาก สูตรที่เราใช้ในเรื่องของแนวราบแนวดิ่งคราวที่แล้วนะครับเราจะเอามาประยุกต์ใช้กับการเคลื่อนที่วิถีโค้งนะครับซึ่ง เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์นั่นเองนะครับทีนี้มันจะเหมือนหรือต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์การเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ก็คือการเคลื่อนที่วิถีโค้งนั่นเองนะครับแต่ว่าในกรณีของการคำนวณเนี่ยเราจะถูกแบ่งออกเป็นสองแกนก็คือแกน x กับแกน y โดยที่แกน x กับแกน y นะครับมันก็จะมีเงื่อนไขของ มันนิดนึงก็คือถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบแกน x นะครับเราจะถือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่ความเร็วคงที่เนี่ยสูตรก็คือมีแค่สูตรเดียวก็คือ s เท่ากับ vt แต่ว่าในกรณีของการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์เนี่ยพอเราพูดถึงแกน x เนี่ยเราก็จะ ใช้ระยะทางเป็นระยะทาง sx ความเร็วก็ใช้เป็นความเร็วในแนวแกน x โดยที่ความเร็วในแนวแกน x เนี่ยจากเดิมสูตรเนี่ยมันจะใช้ v นะครับแต่ว่าในกรณีของโพรเจกไทล์เนี่ยเราจะใช้เป็น u เพราะว่าโดยปกติแล้ว เราจะรู้ u ซะส่วนมากดังนั้นเราก็จะใช้ u เป็นหลักนั่นเองเพราะว่า u กับ v มันก็เท่ากันอยู่แล้วนะครับความเร็วคงที่เงื่อนไขก็คือความเร่งเป็นศูนย์นั่นเองก็คือไม่มีความเร่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ ในกรณีของการเคลื่อนที่ในแนวแกน y เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบความเร่งคงที่โดยที่ความเร่งที่เราใช้ก็คือมีค่าเท่ากับ g นั่นเองมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด นั่นเองนะครับ แล้วก็สูตรที่เราใช้ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่สูตรเหมือนกับตอนที่เราเรียนในเรื่องของแนวดิ่งเลยนะครับวิธีการใช้มีการกำหนดเครื่องหมายนั่นเอง โดยที่ตัวแปรอย่างเช่นระยะทางเนี่ยเราก็จะใช้เป็น sy ความเร็วก็จะใช้เป็น uy vy นะครับ g ก็ไม่ต้องห้อย y นะครับเพราะว่า g ก็จะเป็นค่าเฉพาะในแนวแกน y อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งก็คือ t ของแกน x และแกน y เนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากันเพราะเราถือว่าเราพิจารณาที่วัตถุอันเดียวกันแค่ เเราพิจารณาต่างแกนกันเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า t เนี่ยมันคือตัวเดียวกันดังนั้นหมายความว่าถ้าเราไม่รู้ t ในแนวแกน y เราก็อาจจะไปหา t จากแกน x หรือถ้าเราไม่รู้ t ในแนวแกน x เราก็หา t จากแนวแกน y นั่นเองสลับกันได้นะครับก็คือ t มันเป็นตัวแปรเชื่อมระหว่างแกน x กับแกน y ทีนี้นอกจากสูตรตรงนี้แล้วนะครับเราก็ยังมีในกรณีของสูตรเอ่อเขาเรียกว่าความเร็วตกกระทบพื้นนะครับถ้าเกิดว่าโจทย์เขาหาความเร็วตกกระทบพื้นขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องหา v ตัวนี้นะครับ v เท่ากับ square root v vx กำลังสองบวก vy กำลังสองนั่นเองก็คือเราต้องหา vx มาก่อนแล้วก็หา vy มาแล้วก็เอามาเข้าสูตรนี้เราถึงจะได้เป็นความเร็วตกกระทบพื้นของกรณีโพรเจกไทล์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสูตรที่เราจะนำไปใช้ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งหรือว่า projectile นั่นเอง แต่ทีนี้ในเรื่องของการใช้สูตรแต่ละสูตรเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดเครื่องหมายอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้สรุปเป็นรูปแบบไปให้ประมาณ ห้า รูปแบบด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูในกรณีของการเคลื่อนที่วิถีโค้งหรือว่า projectile ในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกรณีที่เรายิงวัตถุจากพื้นแล้วก็ตกกลับลงมาที่พื้นนั่นเองนะครับ โดยที่สิ่งที่เราควรจะรู้มีอะไรบ้างก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นการยิงวัตถุ จากพื้นในลักษณะนี้เนี่ยโดยปกติแล้วก็คือเขาจะมีการกำหนดมุมนะครับ ว่าทำมุมจากพื้นเป็นมุมเท่าไหร่แล้วก็บอกความเร็วมา ทีนี้ถ้าบอกมาเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเราจะต้องเอ่อทำการแตก u เนี่ยให้เป็นความเร็วต้นในแนวแกน x แตกให้เป็นความเร็วต้นในแนวแกน y นะครับ ก็คือแตกผ่านมุมก็คูณด้วย cos นะครับ แตกไปในแนวแกน y ก็คือไม่ผ่านมุมก็จะคูณด้วย sin นั่นเอง อันนี้คือกรณีของความเร็วต้นนะครับ เมื่อเรากำหนดความเร็วต้นได้แล้วนะครับ เราจะดูตรงแนวแกน y แนวแกน y เนี่ยความเร็วต้น uy เนี่ยชี้ไปทางไหน เราจะให้ทิศนั้นเป็นบวก เมื่อ อย่างเงี้ยคือ uy มีทิศขึ้นใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าทิศขึ้นเราจะกำหนดว่าให้เป็นบวก แต่ทีนี้ว่าในกรณีของการกำหนดค่าอยู่ตัวหนึ่งก็คือค่า g g เนี่ยก็คือมันจะมีทิศลงในแนวดิ่งเสมอ ดังนั้นแสดงว่า g สวนทางกับ uy นั่นเอง เราก็เลยต้องให้ g เนี่ยมีค่าเป็นเครื่องหมายลบนั่นเอง ก็คือเป็นลบ เก้าจุดแปด เมื่อเรากำหนด u ได้แล้วกำหนด g ได้แล้วนะครับ ในกรณีของการเคลื่อนที่ที่ยิงจากพื้นตกกลับลงมาสู่พื้นเนี่ย เราควรจะรู้อะไรบ้าง ก็คือเราก็จะมีจุดสูงสุดนะครับ ก็คือจุดสูงสุดของวิถีโค้งตรงนี้เราจะต้องรู้ว่ามันมีความเร็วในแนวแกน y เป็นศูนย์ ความเร็วในแนวแกน y นะครับ ไม่ใช่แกน x นะ เพราะแกน x ก็คือความเร็วมันก็คือเท่ากับ ux ตลอดเวลานะครับ และนอกจากจุดตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือจุดสูงสุดตรงนี้แล้ว ยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือตรงจุดที่ตกกลับลงมาที่พื้นนะครับ เราต้องรู้ว่าในกรณีของเอ่อยิงจากพื้นแล้วตกกลับลงมาที่พื้นเนี่ย ความหมายของมันก็คือว่าความสูงมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราถือว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเนี่ยสูงเท่ากันนะครับ เมื่อสูงเท่ากันเนี่ยก็หมายความว่ามันไม่มีผลต่างของความสูง เราจะถือว่า sy มีค่าเป็นศูนย์นะครับ นี่คือสิ่งที่ควรรู้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูแบบต่อไปนะครับ ในกรณีของ แบบที่สองก็คือเป็นกรณีที่เรายิงวัตถุจากพื้นไปชนกับ ตำแหน่งที่สูงกว่านั่นเอง สมมติว่าไปชนยอดตึกอะไรประมาณนี้ แน่นอนครับ การที่เรายิงจากพื้นแล้วจะไปชนในตำแหน่งที่สูงกว่าเนี่ย มันก็ต้องมีการกำหนด u มากำหนดมุมมา เราก็แตก u เป็น ux uy เหมือนเดิมนะครับ ผ่านมุมเป็น cos ไม่ผ่านมุมเป็น sin เหมือนเดิม แล้วก็เนื่องจากว่า uy มีทิศขึ้น g ก็ต้องใช้ค่าลบนั่นเอง และนอกจากตรงนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการเขาก็มีการกำหนดความสูงมาให้นะครับ ถ้าเรา ลากจากจุด A ไปจุด B เนี่ยก็คือเราลากเนี่ยก็คือแนวโน้มของระยะทางในแนวแกน y เนี่ยมันเอียงขึ้นใช่ไหมครับเอียงขึ้นก็คือหมายถึงว่าความสูงในแนวแกน y เนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดเครื่องหมายเป็นบวกแล้วก็ดูว่า A กับ B เนี่ยมันต่างระดับกันเท่าไหร่สมมติว่ามันต่างระดับกันห้าสิบเมตรเราก็จะต้องใช้ sy เป็นบวกห้าสิบเมตรนั่นเองก็คือต้องมีการกำหนดเครื่องหมายด้วยนะครับก็คือถ้าจุดสุดท้ายสูงกว่าจุดเริ่มต้น เราก็จะ มีการลากลูกศรนิดนึงนะครับเพื่อที่จะดูว่าเครื่องหมายเนี่ยมันมีทิศทางไปทางเดียวกับ uy หรือเปล่าถ้าทิศเดียวกับ uy ก็คือให้มันเป็นบวกนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นบวกเสมอไปนะต้องดู uy นิดนึงนะครับว่า uy ไปทางไหนถ้าสวนกับ uy ก็เป็นลบเหมือน g อย่างนี้เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้เราลองไปดูแบบที่สาม แบบที่สามเนี่ยจะเป็นเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างเจอบ่อยนะครับก็คือยิงวัตถุจาก ที่สูงจากพื้นสมมติว่ายิงจากยอดตึกนะครับแล้วก็ตกกลับลงมาที่พื้นที่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับแน่นอนครับมันก็จะมีการบอกมุมมาบอก u มาแล้วก็แตก ให้อยู่ในแนวแกน x แตกให้อยู่ในแนวแกน y นะครับแนวแกน y เราก็กำหนด uy ไปทางไหนให้ทิศนั้นเป็นบวกนะครับปรากฏว่ามันมีทิศขึ้นใช่ไหมครับ g สวนทางก็เลยต้องเป็นลบนั่นเอง แล้วก็ถ้าเราพิจารณาความสูงจากจุด A ไปจุด B เนี่ยก็คือมันลากลูกศรเนี่ยจาก A ไป B เนี่ยมันมีทิศขึ้นใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็ต้องมีการกำหนดเครื่องหมายว่ามันมีความสูงเนี่ยก็คือเป็นเครื่องหมายบวก ส่วนถ้าเกิดว่าเราพิจารณาจาก A ไป C เนี่ยก็คือเรามีทิศลงใช่ไหมครับหมายความว่าเราพิจารณาความสูงเนี่ยก็จะกลายเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการพิจารณาเครื่องหมายนะครับ จำไว้นะเราดู uy เป็นหลักนะครับว่า uy ไปทางไหนให้ทิศนั้นเป็นบวกถ้าเกิดว่าทิศเดียวก็คือทิศขึ้นนะครับทิศขึ้นเหมือน uy เนี่ยก็จะให้เป็นบวกแต่ถ้าสวนทางกับ uy เนี่ยเราจะให้เป็นลบเห็นไหมครับ g ก็คือสวนทางเป็นลบอ่ะทีนี้เราลองไปดู กรณีที่สี่นะครับ กรณีที่สี่เนี่ยก็คือเรายิงวัตถุพุ่งไปในแนวระดับแล้วก็ตกกลับลงมาที่พื้น ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าความเร็วที่วัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ณตอนเริ่มต้นเนี่ยมันกำลังพุ่งไปในแนวแกน x แสดงว่า ux ก็คือเท่ากับ u เลย ส่วนในกรณีของแกน y เนี่ยก็คือหมายถึงว่ามันไม่มีความเร็วเพราะมันกำลังเคลื่อนที่ในแนวแกน x นั่นเองดังนั้น uy ก็เลยมีค่าเป็นศูนย์นั่นเอง แต่ทีนี้สังเกตนะครับว่าการที่ความเร็วแกน y มันไม่มีก็คือมันเป็นศูนย์การที่มันเป็นศูนย์เนี่ยถ้าเราพุ่งไปเนี่ยวัตถุมันต้องตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมครับดังนั้นหมายความว่าความเร็วต้นในแนวแกน y เนี่ยมันเป็นศูนย์ก็จริงแต่มันกำลังจะลงก็เลยต้องกำหนดว่าเครื่องเอ่อลูกศรเนี่ยมีทิศลงนั่นเอง เมื่อลูกศรมันมีทิศลงเราก็เลยกำหนดว่าลงมันมีเครื่องหมายเป็นบวกดังนั้น g ก็มีทิศลงเหมือนกับ u ก็เลยต้องมีเครื่องหมายเป็นบวกด้วยนั่นเองนะครับ และถ้า uy มีทิศลงอ่ะลากจาก A ไป B ก็มีทิศเอียงลงอีกใช่ไหมครับก็หมายความว่าทิศลงเหมือนกับ u ก็เป็นบวกด้วยดังนั้นในกรณีที่ uy มีทิศลงเมื่อไหร่เนี่ย ตัวแปรทุกตัวเป็นบวกหมดเลยนะครับนี่คือกรณีของรูปแบบที่สี่นั่นเองยิงวัตถุพุ่งไปในแนวระดับนะครับ กับรูปแบบที่ห้านะครับก็คือ ถ้าเกิดว่าเรายิงวัตถุ ทำมุมก้มนะครับ ด้วยความเร็ว u ทำมุมเซตาแบบนี้เราก็ต้องแตกมุมก็คือผ่านมุมเป็นคอสไม่ผ่านมุมเป็นไซน์ข้อสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาบอกมุมมาก็คือเราต้องแตกคอสแตกไซน์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่สี่เนี่ยมันไม่มีมุมก็คือมันไม่ต้องแตกคอสแตกไซน์อย่างเช่นมันพุ่งไปในแนวแกน x ก็แสดงว่า ux ก็คือเท่ากับความเร็วที่โจทย์กำหนดเลยส่วนแกน y ก็คือไม่มีความเร็วก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับมาดูที่รูปแบบที่ห้าใหม่ก็คือรูปแบบที่ห้าเนี่ยแตกแกน x แตกแกน y และ uy ก็คือมีทิศลงเพราะมันเอียงลงพอเวลาเราแตกก็ต้องแตกลงนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าทิศลงเป็นบวก g ก็ต้องเป็นบวก s y ก็ต้องเป็นบวกเหมือนกันนะครับเหมือนกับกรณีที่สี่นั่นเองแค่ต่างกันแค่ ux กับ uy เนี่ยมันต้องมีการแตกคอสแตกไซน์ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นกรณีของการเคลื่อนที่ทั้งห้าแบบนะครับ ซึ่งก็ห้าแบบนี้เราก็จะเอาไปประยุกต์กับโจทย์ที่เราจะนำไปใช้กันเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าโจทย์ที่เราจะลองนำไปใช้เนี่ยมันเป็นแบบไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ข้อหนึ่งนะครับในกรณีของข้อหนึ่งก็คือเขาบอกว่ายิงก้อนหินจากพื้นด้วยความเร็วหกสิบเมตร per sec ทำมุมสามสิบองศากับแนวราบนะครับอยากทราบว่าก้อนหินขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่แล้วก็ก้อนหินเนี่ยไปตกบนพื้นไกลเท่าไหร่นะครับก็คือหาระยะ ในแนวแกน y กับหาระยะในแนวแกน x นั่นเองนะครับทีนี้ก่อนอื่นนะครับเราก็จะวาดรูปดูก่อนนะครับว่าเรารู้อะไรบ้างและเราก็ต้องหาอะไรก่อนนะครับอย่างเช่นในที่นี้ถ้าเราวาดรูปนะครับมันยิงจากพื้นนะครับ ไม่ได้มีความก็คือไม่ได้ยิงจากยอดตึกหรือไม่ได้ยิงจากหน้าผาอะไรนะครับเราก็อันนี้คือพื้น แล้วก็อันนี้คือก้อนหินนะครับ โดยที่ก้อนหินของเราในที่นี้ก็คือเขาบอกว่าทำมุม เอียงสามสิบองศา นะครับแล้วก็มีความเร็วคือ หกสิบ อยู่คือหกสิบนั่นเอง แล้วมันก็เคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งนะครับ แล้วก็ตกลงมาที่พื้นนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องอทำการแตก u นะครับให้อยู่ในแนวแกน x แนวแกน y ซะก่อน อันนี้แกน y อันนี้แกน x แกน x ก็คือ ux ux ก็เท่ากับ u เนี่ยมันคือหกสิบนะครับมันทำมุมสามสิบก็คือเราแตก u ไปหาแกน x ก็คือผ่านมุมสามสิบใช่ไหมครับเราก็เลยกลายเป็นหกสิบ แล้วก็คูณด้วย cos สามสิบนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือ uy uy ก็จะเป็นหกสิบ sin สามสิบนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเราได้ ux uy แล้วนะครับ และเราก็กำหนดค่าที่เราเอ่อรู้อยู่แล้วนั่นก็คือค่า g นั่นเองโดยที่การกำหนดนะครับเราจะดูว่า uy ไปทางไหนให้ทิศนั้นเป็นบวกนะครับแล้วก็ g มีทิศลงเสมออยู่แล้ว g สวนทางก็เลยต้องใช้ g ค่าลบนั่นเองนะครับลบ เก้าจุดแปด อ่ะโอเคเรากำหนด g แล้วนะครับ ต่อไป ในกรณีนี้ก็คือค่าที่เขาบอกเนี่ยเขาบอกความเร็วกับมุมมาแค่นี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เราต้องหาเนี่ยคือหาความ ก้อนหินขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่จุดสูงสุดคืออยู่ตรงนี้ นะครับจุดสูงสุดคืออยู่ตรงนี้ และ จุดสูงสุดในที่นี้เราควรจะรู้อยู่หนึ่งค่าก็คือ sy ไอ้โทษ vy นะครับ vy เท่ากับศูนย์ และเป้าหมายของเราคือหา sy เป้าหมายของเราคือหา sy sy เท่ากับเท่าไหร่ณจุดสูงสุดอ่ะทีนี้เราก็เลยพิจารณาที่จะหา sy ก่อนแล้วกันในกรณีของการหา sy ในข้อกอไก่เนี่ยก็คือเราก็ต้องไปพิจารณาในแนวแกน y แล้วว่าเรารู้อะไรบ้างนะครับทีนี้ถ้าเราดูนะตำแหน่งจุดเริ่มต้นกับตำแหน่งจุดสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้ความเร็วต้นแล้วในแนวแกน y นะครับเรารู้ความเร็วปลายแล้วในแนวแกน y และเราก็รู้ค่า g ด้วยแสดงว่าเรารู้ครบสามตัวแล้วนะครับเราก็น่าที่จะสามารถที่จะหา sy ได้แล้วนั่นเองเราก็เลยไปสรุปก่อนนะครับในกรณีข้อกอไก่ นะ ถ้าเราสรุปในแนวแกน y การตีตารางการตีตารางสรุปนะครับก็เป็นข้อดีนะครับคือว่าเราจะได้พิจารณาได้เร็วนะครับว่าเรารู้อะไรบ้างและเราจะใช้สูตรไหนนะครับ บางทีเนี่ยถ้าอาจจะมองที่รูปอย่างเดียวนะครับเราอาจจะนึกไม่ค่อยออกนะครับอาจจะนึกยาก การตีตารางก็จะทำให้นึกได้ไวขึ้นเหมือนกัน เราก็ตีตารางขึ้นมาอย่างเช่นในที่นี้เราสรุปก่อนเรารู้อะไรบ้างจะหาอะไรเราจะหา sy เรารู้ uy คือเอ่อหกสิบ sin สามสิบนะครับหกสิบ sin สามสิบเนี่ยเราอาจจะกดเครื่องคิดเลขมาก่อนก็ได้อย่างเช่นในที่นี้ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขมานะครับก็คือ หกสิบ sin สามสิบ นะครับ ก็จะได้เป็นสามสิบนั่นเอง แล้วก็ หกสิบ cos สามสิบ ก็จะได้เป็น สามสิบ รูทสาม หรือถ้าเป็นทศนิยมก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก พี่เขียนไว้ก่อนจะได้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ก็คือ uy เป็น สามสิบ นะครับ แล้วก็ vy เป็น ศูนย์ g เป็นลบ เก้าจุดแปด เพราะว่าสวนทางกับ uy นั่นเอง ตอนนี้คือเรารู้ สาม ตัวแล้วเป้าหมายคือหา sy นะครับ เราก็จะไปหา sy โดยใช้สูตรที่ไม่มี t ก็คือ vy กำลังสองเท่ากับ uy กำลังสองบวก สอง จี แล้วก็ sy นั่นเอง แทนค่าลงไป v คือ ศูนย์ u คือ สามสิบกำลังสอง แล้วก็บวก สอง จี จี คือลบ เก้าจุดแปด sy หาอยู่ทีนี้ ถ้าเราจะหา sy นะครับสองคูณลบ เก้าจุดแปด เนี่ยมันจะได้ลบ สิบเก้าจุดหก sy เราย้ายไปก็จะเป็นบวก ก็เลยกลายเป็น สิบเก้าจุดหก sy แล้วก็ สามสิบกำลังสองได้ เก้าร้อย นะครับ ถ้าหา sy ก็คือเราก็จะย้าย สิบเก้าจุดหก มาหาร ก็เลยกลายเป็น เก้าร้อย หารด้วย สิบเก้า จุดหก นั่นเองอ่ะทีนี้เรากดเครื่องคิดเลขมาครับว่าได้เท่าไหร่ ก็คือ เก้าร้อย หารด้วย สิบเก้าจุดหก ก็จะกลายเป็นปรับทศนิยม สี่สิบห้า จุดเก้า สอง แล้วกัน นะครับ อ่ะอันนี้คือได้ข้อกอไก่แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ในกรณีของข้อขอไข่ ข้อขอไข่คือเขาถามว่าก้อนหินเนี่ยตก บนพื้นเนี่ยไกลเท่าไหร่นะครับอ่ะพี่ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วกัน ไกลเท่าไหร่ในที่นี้ก็คือเราต้องพิจารณาตรงนี้คือตำแหน่งที่ไกลสุดใช่ไหมครับ อ่าเป้าหมายคือหาระยะ ในแนวแกน x นะครับหา sx ทีนี้การหาระยะในแนวแกน x ในที่นี้นะครับเราจะต้องพิจารณาจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายตรงนี้คือไกลสุดนะครับและในกรณีนี้เนี่ยถ้าเราจะไปหา sx เนี่ย sx มันมีสูตรก็คือ sx เท่ากับ ux คูณ t คือ ux เนี่ยเรามีแล้วก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก แต่ปัญหาคือเวลา t นะตรงนี้เราไม่มี นะครับ เวลา t นะตรงนี้เราไม่มี เราก็เลยจะไปหา t ที่แกน y นะครับคือเราจะหา sx แต่ sx เนี่ยเราต้องรู้ t ก่อน ทีนี้การจะรู้ t ได้เนี่ยก็คือแกน x มันไม่รู้ไงเราก็เลยจะไปหา t ที่แกน y นั่นเองเพราะแกน x กับแกน y เวลาเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปหา t ที่แกน y แกน y ที่จุดนี้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับพอเราพิจารณาจุดเริ่มต้นตรงนี้มาถึงจุดไกลสุดคือตรงนี้ รู้อะไรบ้างในแนวแกน y เพื่อที่จะไปหาเวลา t ถ้าเราจะหาเวลา t ในที่นี้เรารู้ความเร็วต้น เรารู้ค่า g ไปใช้ v ไม่ได้นะครับ v ตรงนี้ไม่ใช่จุดไกลสุด v ตรงนี้คือจุดสูงสุด ทีนี้สิ่งที่เราต้องพิจารณาตรงตำแหน่งนี้ก็คือมันตกถึงพื้นเนี่ยความหมายของมันก็คือเอ่อ s y ก็คือความสูงในแนวแกน y เนี่ยไม่มีนะครับก็คือเป็นศูนย์นั่นเองดังนั้น หมายความว่าถ้าเราจะหาข้อขอไข่นะ ข้อขอไข่ ก็คือ ถ้าเราจะหาว่าไกลสุดเท่าไหร่เราต้องรู้ t ก่อนเราก็เลยไปพิจารณาหา t จากแกน y นะครับ หา t นะครับจากแกน y และเราก็ตีตารางสรุปมาครับ ว่ารู้อะไรบ้างนะจุดไกลสุด s y u y v y g แล้วก็ t นะครับ ในกรณีของแกน y ที่จุดไกลสุดนะครับ u อยู่ที่เดิมก็คือสามสิบ v อันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้นะอย่าไปแทนศูนย์นะศูนย์มันคือสูงสุดนะครับ g g ยังเท่าเดิมก็คือลบ เก้าจุดแปด t ก็คือหาอยู่แล้วก็สิ่งที่รู้ก็คือ sy นะครับคือศูนย์ ทีนี้เราต้องเลือกสูตรที่ไม่มี v นะครับสูตรที่ไม่มี v ก็คือ sy เท่ากับ uyt บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองนั่นเองนะครับอันนี้คือสูตรที่เราจะหาเวลา t โดยที่ sy เป็นศูนย์ u เป็นสามสิบ t คือหาอยู่แล้วก็บวกหนึ่งส่วนสอง g คือลบ เก้าจุดแปด แล้วก็ t กำลังสองนะครับอ่ะทีนี้ในกรณีของตัวนี้นะครับ ลบ เก้าจุดแปด หารสองเนี่ยจะได้ลบ สี่จุดเก้า ก็เลยกลายเป็นศูนย์เท่ากับ สามสิบลบ สามสิบ t ลบ สี่จุดเก้า t กำลังสอง อ่ะและเราก็มี t เป็นตัวร่วมหนึ่งตัวก็เลยดึงออกไป กลายเป็นสามสิบ ลบ สี่จุดเก้า t อ่ะเราเลยทำให้ สามารถหา t ได้สองค่าแต่ว่า t ตัวหลังเนี่ยก็คือมันจับเท่ากับศูนย์ได้เลยนะครับ ก็คือเป็น t เท่ากับศูนย์ หนึ่งตัวแล้วก็ สามสิบ ลบ สี่จุดเก้า t เท่ากับศูนย์ หนึ่งตัวแล้วก็ย้ายข้างหา t ตัวนี้นะครับก็คือ ลบ สี่จุดเก้า ย้ายไปเป็นบวกก็เลยกลายเป็นสามสิบเท่ากับ สี่จุดเก้า t แล้วก็ สี่จุดเก้า ย้ายไปหารเขียนสลับกันนิดนึงเป็น t เท่ากับ สามสิบหาร สี่จุดเก้า ได้เท่าไหร่ครับ กดขึ้นเครื่องเลขมาสิ ก็คือ สามสิบ หาร สี่จุดเก้า ก็จะได้เป็น หกจุด หนึ่งสองสอง นะครับ อ่ะหน่วยเป็นวิ เวลาที่เราใช้นะครับก็คือเราจะใช้ หกจุดหนึ่งสองสอง นั่นเองเพราะว่า เพราะว่าเราจะเอาเวลาที่มันตก ไกลสุดตรงนี้นะครับ t เป็นศูนย์นี่ไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่แล้ว t เป็นศูนย์มันคือจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับดังนั้นเวลาณตำแหน่งนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องใช้ ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคเรารู้เวลาแล้วเราก็จะเอาเวลาตัวนี้นะครับไปหา s x ก็คือ จาก sx เท่ากับ ux คูณ t นะครับ ux ก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก นะครับจากตรงนี้นะ นี่จากตรงนี้ แล้วก็คูณอยู่กับ เวลาก็คือ หกจุด หนึ่งสองสอง อ่ะกดเครื่องเลขมาครับได้เท่าไหร่ กี่เมตร ก็คือ ห้าสิบเอ็ด จุดเก้าหก แล้วก็คูณกับ หกจุดหนึ่งสองสอง ก็เลยได้ สามร้อย สิบแปดจุด ศูนย์เก้าเก้า ได้แล้วนี่คือกรณีของข้อหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือเราได้ทั้ง เราได้ทั้งระยะสูงสุดกับระยะไกลสุดนะครับนี่คือกอไก่หาระยะสูงสุดขอไข่หาระยะไกลสุดนะครับได้แล้วนี่คือกรณีของข้อหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปครับ